นี่เอง <chuckles> จริง
เริ่มใหม่
โอ้โฮ เริ่มใหม่เลยนะนี่
ผมก็เหมือนกัน ตั้งแต่ผมเกียร์เกียร์ไปสองสามวันนี่ก็คือแบบเงินผมนั้นฮวบเลยตอนนี้นะ
อันนี้มันก็ฮั้วโพด เห็น เห็นว่ากัน
เดี๋ยวผมจะตั้งกกใหม่แล้ว
โอ้ ๆ ๆ มาแล้วครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมจะตั้งกกใหม่แล้วผมจะไปเล่นเกมแล้วก็ทำเอ่อ
ไม่
challenge ใหม่
เออ เฮ้ย ๆ ทำไมเราเห็นไอ้ตัวนั้นด้วยอะ
ๆเดี๋ยวฉันจะตั้งกกใหม่
ทุกครั้งไม่เห็นไง
อะไร
เหมือนเขากดหัวใจ กด เออ เนี่ย
ผมโกด
ก็ใช่ไง แต่ก่อนไม่ ไม่เห็น
นี่ไง
เออ แต่ก่อนน่ะ โอ๊ย ใครเนี่ย สวัสดีครับน้องลูฟี่ โอ้โฮ ไม่เจอกันนานเลย พี่จำชื่อเล่นน้องไม่ได้หรอก พี่เรียกตามชื่อนั่นแหละ สวัสดีน้องลูฟี่ น้องลูฟี่
ลูกพี่รู้ใจ
ใช่ ลูฟี่รู้ใจ ฝากทุกคนนะครับ กดไลก์
สองครั้ง
เพื่อเปิดการมองเห็นให้ด้วยนะครับทุกคน
มาอย่าง
นี่มาแล้วนี่ โอ้โฮ มาแล้ว มาแล้ว <coughs>
อ่ะกดติดตามรัวๆสองครั้งสิ
ฮัลโหล สวัสดีครับ ครูน้อง น น้องแหละเนาะ น้องอาริยาครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออมันจะตัดเล็บแมวทำไม
ทานข้าวหรือยังครับน้องอาริยา มาทานนมเปรี้ยวกับพี่ไหม?
กลัวมันตบหน้า
อุ๊ย กลับมาอีกทีหนึ่งตกใจ
อะไร
หนึ่ง
ไม้ออกแล้ว
<chuckles> หนึ่ง โอ๊ย <chuckles> โอ้โฮ มาปุ๊บ ฮวบเลย
เมื่อกี้ลงช็อตไปแล้วหรือเปล่าดูนะคนก็หัวภาพเกินโอ้โหแมวไม่มีคนดูเลยมันยังไม่ติดคือมันงงตอนนี้นะมึงจะเล่นหรือมึงจะเล่นเกมหรือมึงจะอะไรนะ
ติด อืม เออไม่รู้จะไปทางไหนใช่ไหม?
การเล่นเกมมาเยอะ
โอ้โฮ It's my kingdom
แมวไม่ค่อยมาเลยถ้าแมวก็คือต้องแบบทนเอาแมวไปอีกสักแบบว่าสักระยะใหญ่
เฮ้ย เฮ้ย แต่ว่าผมได้ ฟีเชอร์ ใหม่นะ ตอนนั้นผมไม่ได้นะ
นะครับ
เนี่ย ไอ้เนี่ย ไอ้แบ็กกราวนด์เนี่ย ข้างหลังเนี่ย
เป็นยังไงล้างรถโอ้
น้องลูฟี่ทำไมร้องไห้อะครับ?
ไม่ล้างเองนี่
ใช่ไม่ล้างเอง
โอ้ ตอนแรกนะเขาจะล้างเอง
เออเข้าร้าน
ต้องบอกกับเล็กอยู่ว่านี่กิติศักดิ์มาล้างตรงนี้นะ
ล้างอะไรอะ
ล้างรถครับวัน
เห็น
ล้างเอง
นี้จะ
แต่เขาออกข่าวจังหน่อยวัยรุ่นมันไปเนี่ยซุ่มล่างรถหยอดยานี่แหละเราไม่ได้เอาโฟมมาฉีดเหรียญใส่กันนะ
<coughs> โอ้โฮ
<laughs> เต็มตัว
แต่ไม่เป็นไรนะ
สนุกสนานเลย
แต่มันหย่อนมันจ่ายเงินไง
เพราะว่า มันจ่าย
เออ
เออ
เงิน
นั่นแหละ
มันจ่ายเงินไง
มันไม่รถยางมันไปฉีดเล่นกันละยิงกันเล่นนะ
สนุกนานเลย
มวนกุ๊บ
สงกรานต์นี้
อู้จัดเลยนี่
เข้าเลย สงกรานต์นี้ต้องเข้าด้วย
ปาที่โฟม
<chuckles> ขอบคุณครับทุกคนครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ ทานข้าวเย็นกันหรือยังครับทุกคน ฝากกดไลก์ด้วยนะครับทุกคน กดไลก์ครั้งเดียวก็พอนะครับ อย่ากดสองครั้งนะ
สองครั้งไปเลย
ไปสองครั้งได้
<chuckles> ไม่ได้เลย โอ้โฮ อันนี้ภาษาญี่ปุ่น
อ่ะกินก่อนพี่เบิร์ต
เดาเอาอย่างเดียวเลยนะ อาริกาโตะ สวัสดีครับ ทานข้าวยังครับพี่ โอ้ยกำลังทานเลยครับน้อง มาเลยจ้า นี่ไง
พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าแล้วก็เตรียมชุด
ไส้ไส้อั่วครับ
ชุดอะไรนะ
สวัสดีครับน้องน้องโกโจ
สุภาพ แขนยาวไม่ไหวแล้ว
ใครใครยังไม่มีคุยยืมผ้าเหลืองกูได้
อืม ได้ได้เลย
นี่อร่อยอร่อยนะครับไส้อั่วไส้อั่ว
หนึ่งวัน
ชุดสุภาพ แขนสั้นอย่างเดียวแล้วงานนี้นะ
โอ้
ต้องใส่สูทไหม
ใส่สิ
ต้องใส่สิ
มุกหอนปนิบอยเลย
แต่ว่าข้างในไหน
ข้างในก็ต้องเป็นสูทหรือเปล่า
สูที่
หอน
สุดด้วยเหรอ
หอนปนิบอย
หรือว่าเป็นเชิ้ตอย่างเดียว
โอ้โห
ถ้ามันไม่เห็นกันแล้วแต่
ผมก็ว่าจะใส่เชิ้ต
เชิ้ตผูกในไทยแล้วก็สูทคลุม
ผมอะไม่เห็นเพราะผมอะเสื้อแฮร์รี่พอตเตอร์
ไทย
ของผมน่าจะไม่เอาหรอก
อ๋อ แฮร์รี่พอตเตอร์นั่นแล้วมันเป็นน้อยแฮร์รี่พอตเตอร์นี่ก็แฮร์รี่
ผมแฮร์รี่พอต
โอ้ย
อันนี้ก็แฮร์รี่พอตเตอร์
ไอ้ก็ได้เฮลิคอปเตอร์ใส่ก็ได้ใส่รถ
ผมแฮร์รี่พอตเตอร์
เออ
เนี่ย
เฮลิคอปเตอร์
ไม่อันนี้ก็จะน่าจะไม่ใส่แหละ
บ่ใส่ก็ได้ใส่ถือกล้ามก็ได้ทั้งในนะ
ดูแล้ว
สวัสดีครับน้องน้องแอมสวัสดีครับ
ไม่ใช่สูตร สูตรน่าจะไม่ใส่ละน่าจะใส่ไปธรรมดาดีกว่า
โอ้โห
ฮ้อน
สุดจริงๆแต่ละคน
ฮ้อนตอนเช้าแต่เขาไปอยู่ห้องแอร์อยู่
โอ้สวยถ่ายรูปแล้ว
อืมโอ้ร้อน
ออกเมื่อกี้เนี่ย
เพิ่งออกจากเตาแล้วร้อนเลย
เพิ่งยกจะลงจากเตายัง
โอ้
ตั้ง
โอ้
ตั้ง
น้ำมัน
ตั้งใจเอาคอนเทนต์หรือเปล่านี่
เออตั้งใจหรือเปล่า
โอ้โห ไม่ตั้งใจเลย
ตื่นสอบมาปากโปย
ตั้งใจหรือเปล่า อยากได้คอนเทนต์หรือเปล่าจะเอาไปตัดเป็นช็อตสั้นหรือเปล่า
โอ้โหชัดเลยแหละเมื่อกี้เนี่ยทำอะไรกันเหรอครับอ๋อ
ตั้งใจหรือเปล่า
ทานไส้อั่วไส้อั่วครับ โอ้โหตั้งใจเลยเมื่อกี้ถ้าเต็มเต็มเลย